หนังสยองขวัญที่คุณเคยรู้จัก จริงๆ แล้วอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด วันนี้เราจะมารื้อกรอบทุกอย่างที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับหนังสยองขวัญใน The Cabin in the Woods หนังเล่าเรื่องของกลุ่มเพื่อนซี้5คนที่ตัดสินใจไปพักผ่อนที่กระท่อมกลางป่าลึก แต่บรรยากาศอันเงียบสงบในตอนแรกก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาได้พบกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่ไม่คาดฝัน ความสยองขวัญคลืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ดึงพวกเขาเข้าสู่สถานการณ์ที่น่ากลัวจนถึงขีดสุด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะได้เห็นเรื่องราวคู่ขนานที่เกิดขึ้นในอีกสถานที่หนึ่ง เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการลับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี บุคคลปริศนากำลังจับตามองทุกการเคลื่อนไหวของกลุ่มวัยรุ่นในกระท่อมอย่างใกล้ชิด ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในป่านั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการบางอย่างที่ถูกควบคุมจากเบื้องบน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเขาเป็นเพียงอุบัติเหตุ หรืออาจเป็นเหตุการณ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว The Cabin in the Woods เป็นผลงานเขียนบทของ JossWhedon ผู้ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีจากผลงานอย่าง The Avengers และ DrewGoddard ผู้กำกับของหนัง ทั้งคู่ต้องการสร้างหนังสยองขวัญที่แตกต่างไปจากเดิม โดยจงใจรื้อโครงสร้าง ตั้งคำถาม และเสียดสีธรรมเนียม รวมถึงองค์ประกอบที่มักเห็นบ่อยๆในหนังสยองขวัญ หนังสร้างตัวละครขึ้นมาอย่างตั้งใจ ให้เป็นเหมือนตัวละครในหนังสยองขวัญที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น สาวบริสุทธิ์ นักกีฬาสุดเท่ สาวฮอต เด็กเนิร์ด และวัยรุ่นสายพี ตัวละครเหล่านี้เหมือนมีบทบาทที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าใครจะรอดหรือตายตามสูตรของหนังสยองขวัญ และหนังยังเล่นสนุกกับการนำฆาตกร ผี และปีศาจจากหนังสยองขวัญหลายแนว มารวมไว้ด้วยกัน นอกจากนี้ The Cabin in the Woods ยังเป็นหนังที่สะท้อนให้เห็นแนวคิดเกี่ยวกับสังคมของเราด้วย ทั้งในแง่ของการควบคุมและบงการ องค์กรลึกลับใต้ดินนี้เป็นเหมือนตัวแทนของอำนาจที่คอยควบคุมและบงการชีวิตคนอื่น เพื่อบรรลุเป้าหมายของพวกเขา สิ่งนี้สะท้อนถึงอำนาจที่อยู่เหนือเรา ซึ่งอาจมองว่ามนุษย์เป็นเพียงหมากในเกม The Cabin in the Woods จึงเป็นหนังที่ทั้งเสียดสีขนบหนังสยองขวัญ และยังชวนให้เราตั้งคำถามถึงอำนาจที่มองไม่เห็นในสังคม การควบคุมบงการและการบริโภคความรุนแรง ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองว่าเบื้องหลังความน่ากลัวนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วคุณอาจมองหนังสยองขวัญไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ